งั้นเดี๋ยวเราจะทำลดน้ำหนักให้มันลดจริงๆนะคะ แล้วเราจะกินให้มันลดจริงแล้วทำนะคะ หลังจากนั้นตั้งลงมาตอนนี้เกือบสามสิบกิโลนะคะทุกคน คือไปดูได้เลยนะคะ แล้วโดนบูลลี่จริงๆนะคะ เนาะ แต่คือตอนนี้คือลงแบบ แล้วก็คือไม่มีโยโย่เลย ตั้งน้ำหนักลดมาถึงตอนนี้สองปีนะคะ สองปีกว่าๆแล้วนะทุกคนที่แบบ ค่อยๆลงมานะคะ จากเจ็ดสิบเป็นหกสิบ ห้าสิบนะคะ เหลือสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า จนตอนนี้นะคะ เหลือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะทุกคน ให้ดูได้คือโดนแบบนี่นี่ อย่างตอนนี้นะคะ เจ็ดสิบ นี่นะ เราเป็นคนกินเยอะแต่เขาเรียกว่าอะไร กินแล้วเราระบบเผาผลาญเราดีนะคะ ระบบเผาผลาญเราดี เราทาน XS นะคะ ถ้าใครถามว่าแป้งทานตัวไหนนะทุกคน แป้งทานครบเซตนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ก็คือนี่เลยสี่ตัวนี้นะคะ ให้ดูนะคะที่แป้งทาน นี่สี่ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ XS นี่คือช่วยเร่งเผาผลาญ ไฟเบอร์เนี่ยช่วยระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็โกโก้กาแฟสองตัวนี้ก็คือช่วยคุมหิวนะคะ ตื่นมากินกาแฟก่อนนอนกินโกโก้ ทานครบสี่ตัวการันตีคือลงสามสิบกิโลนะคะ เกือบสามสิบกิโลแล้วลงจริงนะคะ เอวจากสามสิบเหลือสี่เหลือเอวยี่สิบสองนะคะ ลงไปแบบเยอะมากจริงๆ เพราะว่าทานสี่ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตัวแทนได้เลยนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย กินทั้งวันจริงๆ อันนี้การันตีนะคะกินทั้งวันกินเยอะมากนะคะ แต่น้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าตื่นมา ถ้าสมมติเรากินเยอะเรากินไฟเบอร์ใช่ปะเรากินไฟเบอร์มันก็ถ่ายออกหมดนะคะ ตัวนี้เนี่ยใครใครที่มีพุงอะทุกคนดูมันไม่มีพุงเลยคือแบบ คือตรงหน้าท้องอะไม่มีไขมันเลยนะคะ ผอมจนแบบคือซี่โครงมันขึ้นเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบกินอะไรแล้วอ้วนง่ายนะคะ ให้ดูเลยเรื่องระบบขับถ่ายหรือว่าใครที่กินแล้วอ้วนง่ายเพราะระบบเผาผลาญพังให้ทาน XS ยังไงตัวเนี้ยต้องกินเพราะอะไรรู้ป่ะ กินสองแคปซูลจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญให้แบบเฮ้ยให้มันแบบเผาผลาญดีนะคะ แขนอะแต่ก่อนคือแบบแขนใหญ่มาก ให้ดูรูปนะคะ อ่ะทุกคนดูถ่ายกับพี่แพทนะคะ ดูนะคะ คือแขนใหญ่มากแต่คือแบบดูแขนตอนนี้นะคะ คือเล็กมากนะคะ นอกจากเราหุ่นดีแล้วใช่ป่ะ เราก็ต้องแบบ ผิวดีนะคะ เนาะ นอกจากแบบเฮ้ยเราทานคอลลาเจนใช่ป่ะ นอกจากเราทานคอลลาเจนเราก็ต้องแบบ เอ่อทานทำแบบสครับผิวมาร์คผิวไปด้วยก็จะยิ่งให้แบบว่าเราแบบได้มีแบบผิวที่แบบออร่านะคะ ทุกคน อย่างคอลลาเจนแม่งก็ทานตลอดนะคะ เนาะ ใครที่สนใจก็สั่งตัวแทนได้เลยนะคะ ทุกคน